สวัสดีครับ
หัวใจมันหิ
เอกรินทร์การช่างนะครับ
ว
วันนี้วันอาทิตย์วันที่สองนะครับ
ร่างกายมันโห ย
วันนี้วันหยุดนะครับเราก็ไม่มีอะไรทำนะฮะ
ก็คิดจะไป จะออกเดินทางตามยาวถน
ก็ขับรถ เล่นๆกันสองคนนะครับ จากพระแสง
น
อำเภอพระแสงนะครับ ไปอำเภอเวียงสานะครับ
กับรถไรไดร
เราก็ขับรถสามล้อนะครับ
กับกลิ่นอายเครื่องยนต์
มันมีชื่อว่าเบลเล่นะฮะ รถที่เราสร้างเองนะครับนี่ครับเราก็ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินนะครับ
โคนกระจอก จะออกเดินทาง
ที่เวียงสา
ตามกาลเวลา มีเพื่อนมากมาย ร้อนแรมสร้างฝัน
นี่เส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปเดินทางไปนะครับผม
ออกทริปทุกงาน วิ่งไปซ่อมไป
วันนี้วันอาทิตย์ครับอากาศก็ค่อนข้างจะ
มีเพื่อนมากมาย
มีแดดเล็กน้อยครับ
ร้อนแรมเดินทาง
อากาศก็ครึ้มนะครับ
ออกทริปทุกยา
แต่ยังไม่ตกนะครับ
ม
ช่วงบ่ายๆเย็นๆน่าจะตก ตอนนี้เราก็ได้ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวที่เรามากินประจำนะครับ ที่เวียงสานะครับ อ่า นี่ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เดินทางกลับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ผ่าน เวียงสะ เส้นปัญญานะครับ ปัญญาวัสดุก่อสร้าง ผ่านบ้านลูกพี่ด้วยฮะ ลูกพี่หมีฮะ บ้านซ่องแท็กเตอร์นะครับ เรากำลังเดินทางกลับนะครับ มากันสองคนครับวันนี้ครับ มากันด้วยเบลเล่สามล้อซิ่งนะครับ รถประดิษฐ์เองนะครับ รถสร้างเองนะครับ ขับสบายครับ กินลมชมวิวนะฮะ ภาพภาพบรรยากาศข้างทางฮะ อากาศก็ถือว่าดีเลยครับวันนี้ ไม่ ไม่ถึงกับร้อนมาก แล้วก็ฝนยังไม่ตกแต่ทำท่าครับ ครึ้มมาแล้วครับ นี่เราก็ระหว่างทางเราก็จอดถ่ายรูปนะฮะ ทางก่อนกลับบ้านครับ ตรงนี้จะเป็นทางลัดออกวัดทุ่งหลวงนะครับ จากเวียงสะตรงยูเทิร์น ศูนย์โตโยต้านะครับ ตรงทางหลวงฮะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยฮะ จะทะลุออกวัดทุ่งหลวงครับ หลวงพ่อ นวลนะ หลวงพ่อท่านนวลนะ ตอนนี้เราก็พักถ่ายรูปแป๊บหนึ่งฮะ เส้นนี้รถ ไม่ค่อยมีนะฮะ สะดวกเป็นทางตัดมาทางในสวนนะฮะ สวนชาวบ้าน เอ๊ะ มาสองคนอีกคนหายไปไหนอ๋อ ลงไปถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับ บ้านนะครับ อากาศดีครับ ฝนเริ่มตกมาแล้วฮะ เริ่ม ลงเม็ดมานิดๆหน่อยๆครับ ต้องรีบกลับอย่างด่วนเลยครับ ครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ครับ วันหยุดสบายๆครับ สไตล์เอกรินทร์การช่างนะครับ สวัสดีครับ